เฮลเอาคือเฮล <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูทุกท่านผมอยู่กับช่อง ณัฐ สุรศักดิ์ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ มาหอดแล้วมาหอดแล้วโอ้ยเติมมาก็เจอเต็นท์อยู่พอดีเลยครับ เนี่ย อะไรอะไรมาบุบุอยู่
ยังไม่ให้เข้าค่ะ
ทำไมยังไม่ให้เข้าอะเมื่อวานนี้จ่ายพนัก จ่ายเงินเดือนพนักงานไปแล้วนะเมื่อวานเนี้ยยังจะมาเรียกร้องขอสองเดือนอะไร
เขาก็บอกว่าถ้าถ้ายังก็บอกว่าถ้าถ้าถ้ายังไม่อยากให้ก็คือทบสองเดือนไปเลยก็ได้ก็บอกอย่างนี้
เฮ้ย
ดู
น้องดูด้วย
ไฟไฟนี่
ดูด้วย
ซื้อซื้อซื้อเอาบอปลั๊กไฟ
เอาเอาเอา
อยู่ในห้าง
เออได้ไปยังไอ้ยสิไปยังอยู่ปวดท้องด้วย
ไปไปซื้อนะไปซื้อเลยค่ะ
เออ
มันอยู่ในนี่มันมีหลอดไฟพอไม่
ปลั๊กไฟแล้วเอาปลั๊กไฟแล้วหลอดไฟ ไม่หลอดไฟที่เอามาเสียให้พี่นะของใคร
เออของต่อเองอันนั้นแต่ว่าอันนั้นนะเขาไม่ขอยืมเขาไม่รู้
ของหัวมันนะนะ
เออเขาไม่ได้ใส่แล้ว
เออ
เป็นยังดอก
เออนี่เอานี่มาให้ไอ้เนี่ยสิเอาเอามาข้างหลังสิมันจะอยู่ดีตัว
เอามือมือมือตอกได้ก็ตอกได้มือตอกบ่ได้ก็ตอกบ่ได้
แต่แต่ว่าอันลง อันเขามีผ่าผ่าเขียวเปิดไป ไอ้ว่าเอาผ่าเขียวมาปิดข้างในไอ้ซะ
เป็นหยัง
ปิดข้างหน้าบ่ต้องเอาม่านซะเอาม่านอี
เคยซื้อน้ำเคยซื้อน้ำผีหวานอยู่เขาจะแล้วตัดให้ครึ่งหนึงแล้วก็เขาซื้อคือของพี่เอก
คือเจ้าของ แม่นคือของไอ้เอกอะมันจังมันมันจังอันนั้นบ่ซั่นมันก็
นั่นล่ะ จะให้พี่หวานตัดให้อยู่
แต่
ใช่ บอกแกแล้ว
โอเค
แต่ว่าวันนี้ใช้ไปก่อน
โอเคเราเครียดให้วัดเราบ่บ่อยากไปหาไอ้วัดแล้วเครียด มานำกันเครียดให้กัน <laughs> อ้าววันนี้แม่ลุงมาเหรอแม่ลุงไม่ได้ลาเหรอนึกว่าแม่ลุงจะลา สวัสดีครับมาสิไปเว้านำไผดีล่ะเราก็ย่างไปก่อนล่ะพี่น้องครับ ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะใกล้ห้าโมงแล้วนะมื้อนี้อยู่โคราชครับพี่น้องครับอยู่ ติดกับห้างอันนี้เลยห้างวิสโก้โฮเซนนะครับ นี่เขาเจ้ากำลังขึ้นฮ้านครับ ขึ้นฮ้านกะจวดทันที อันนี้ชุดใหม่นะครับอันนี้ชุดใหม่เทิงเวทีพี่น้องเทิงเวทีมันมันจะเหมือนแบบว่าเป็นสีออกดำๆแต่จริงๆมันเป็นสีม่วงนะครับทุกคนมันเป็น
เมื่อวานนี่ไปใส่เตยล่าเขาบริ
ฮะไอ้นั่นไอ้ไอ้บ่ไหว มันเทิงเจ็บหัวนำเทิงเทิงมัดเอวแน่นนำบัดนี้แฮ่งเต้นไปได้ไหมมันมันมันหัดเข้าแน่นเรื่อยๆแหมก็เลยลงมาแล้วแดงเป็นอันนั้นเบิดเลย
เอาก็อยู่ว่าเอาก็บ่เห็นเหรอ
ลงมาประมาณเหลืออีกประมาณสองเพลงนี่ครับพี่น้องเมื่อวานนี่ลงมาบ่ไหวอีเหี้ยมัน มันเจ็บ มันเจ็บเอว พี่หวาน พี่หวาน เหนื่อยไหมพี่หวาน
เหนื่อย
ฮะ
ช่วยยกหน่อย
ใช่ไหมจะอันนี้ของใครเนี่ย
ของช้าง
ของช้างเหรอ พี่ช้างอยู่ไหนอะ
ยังไม่มาเลย
นั่นน่าจะถือไปน่าจะเอาไปให้นัดหน่อยน่าใส่ไปให้น่าใส่ไป
อืม
เดี๋ยวตรงไหนอะ
โน่นเลย ฝั่งโน้น
บ๊ายบายตาขาไปเนี่ย
เอา
ตัดแล้วแปลได้เลย
เออแบบมาเนี่ยแบบมาเนี่ยมาใส่ข้างในไอ้นะ
เนี่ยเอาตั้งนี่แม่
วันนี้รับรับบทเป็นคนแก่ร่างครับ อยู่ไหนครับอยู่ไหน
พนักงานใหม่
พนักงานใหม่ด้วย
เท่าบาท
เพื่อจะมุ่นไป
ไปเลยโน่น เต็นท์ใหญ่
เยอะบาทเยอะบาทเขาไม่ให้ลุงบอก
ฮะ
เขาไม่ให้ลุงบอก
แล้วว้าว
ใส่จะตายอยู่ใส่
ในกระสอบฉันตัดแล้ว
ถึงแล้วครับ
ใส่
รู้สึกยังไงบ้าง
ฮะ รู้สึกว่าเข้าใจเนาะคนที่แบบเฮ็ดงาน
นี่บอก
มันก็ต้อง
อันนี้บอก
มันก็เหนื่อยอยู่นะเพราะมาถึงงานแล้วก็กว่าจะได้นอนกว่าจะได้อะไรก็ สู้ๆนะครับ <laughs> สู้ๆนะครับพี่ๆแดนเซอร์
ตาเดี๋ยวนี้คือซ้ำห้างเขานี่
ก็ถือว่า
อย่าไปอยู่น้ำเขา อันนั้นคือหวานใจเขา
เออหวานใจเขา
ชีวิตนี้เขาต้องใส่รวมกันสองคนสำนัน
เพราะว่าแดนเซอร์แต่ละคนก็ แต่ละคนคันคันคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ไหมครับพี่น้องคันเฮ็ดก็ได้ในเรื่องใน
เขาทำนาเต็ม
ในเรื่องของการกางเต็นท์อะไรเงี้ยมันถือว่าเป็นรายได้เสริมจริงๆถ้าเกิดขยันนะแล้วก็เก็บเงินจริงๆอะเพราะว่าหลายๆก็ผมอีกเอาค่าโตกันแล้วก็บวกกับค่ากางเต็นท์คันขยันจริงๆคันอดอันเก็บจริงๆก็ได้หลายครับ ทั้งค่ากางเต็นท์ทั้งอัน
ไปน้อยหนึ่งเริ่มไปไหน
นี่ ทั้งค่าอ่า
เริ่มอีกแล้วก็ได้หน่อยหนึ่งโอเค
เท่าไหร่ครับ
ค่าแรงพัน
อันนี้คือมันเขาได้ทางเดียวติรถบัสเขาทางหน้าบ่
แม่น
พี่ส้ม
อาบน้ำก่อนเดี๋ยวมันจะหยือ
วู้ ยังไม่ได้อาบน้ำเหรอแต่ดูสะอาดกว่านั้นอีกนะ
ยัง
มันก็แปลกๆอยู่บรรยากาศแปลกๆอยู่ถ้าตัวละหยือเขาตะเวน
ฮะบ่อย่างเด้ก็รีสอร์ทมันไอ้โรงแรมมันเขาเด้ เขาตั้งแต่ตีสี่แม่แต่บัดนี้มันให้ออกเที่ยงก็เลยขอเลทสุดๆเดี๋ยวฮอดบ่ายสองก็เลยได้พากันออกมาก่อน
ตาราง
ไปไปทางอยู่ใส่
อยู่อันนำมื้อนี่ล่ะ เอาคือคือได้เมียนี่มานี่ <laughs> เขา
วันนี้เข้าห้างหมดแปดร้อยกว่าบาท
เขาทำอะไรอะ
ไปซื้อของกิน
มีพี่ก็จะว่าจะเข้าห้างอยู่เนี่ย
ไปเลยไปซื้อปลั๊กไฟมาด้วย
ใช่
ปลั๊กไฟที่บ้านเอาถิ่มเลย
แม่มันไอ้วันบ่ได้มาตรฐาน US Go
ไปซื้อไป
เอาซะเพิ่นจับแม่
ไม่ เสร็จแล้วรอให้แกตัดให้
ฮะ
แล้วก็เอาผ้าม่านสีสีเทาอย่างเดียวเลยพับ
เอามันมีเต็นท์บ่นี่ข้างในนี่
หืม
มีเต็นท์บ่
บ่มี มันต้องไปซื้ออยู่ขอนแก่น
ไปเพราะว่าตอนนี้
เพราะมันใส่เอากลับบ้านยัง
ฮะ
เอากลับบ้านบอก
เอากลับแล้ว เอากุญแจใส่ไปให้อ้ายเด้อกุญแจสิส่งไปให้แม่พี่น้องครับเต็นท์ขาดแล้วสิได้ซื้อเต็นท์ใหม่อีกแล้ว
โอเค
มีผู้ใดสนับสนุนเต็นท์หยือบ่เป็นรูเป็นรูเบิดล่ะ
เอาขาสมเด้อ
ฮะ
เอาขาสมเด้อ
โอเคอัคราส้ม
เพราะว่าขาอันขาเนี่ยนี่แต่เบอร์เนี่ยเขาจะเอาซื้อมาบ่ได้บ่ได้อันนี้เลยไปล่ะ นี่ไหมตอนนี้มันกินละนี่นะมันมาทนนี่นะแล้วมันก็จะหัก
เนี่ย อ๋อ เออ คนนั้นก็ขาแบบนี้เลย คนนั้นก็ขาขาว
นี่ไง เห็นไหมของพี่ไฟหนูซื้อมาดิ
แต่
นี่นะเป็นคือการเลิกของเฮา
แต่
แมน
เออ
ถ้าเอาเอาขาสีส้มมีกว่าเพราะว่าขาสีส้มมันทุน
เออจะได้ซื้อขาสีส้มแล้ววันนี้เออ
หรือว่าจะเอาแบบ
เนี่ย อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ หรือว่าจะเอาแบบนี้ก็ได้นะ
ยังไง
หรือว่าจะเอาแบบนี้ก็ได้นะ
ทำไมอะ เฮ้ยอย่างนี้ก็ใหญ่ดีจังเลยอะ อันนี้เพิ่งซื้อมาของใครเนี่ย
ของภูไก่
อ๋อ
ว่าขอแนะนำเอาคาสีส้มดีกว่า
แต่
เวลาฝนตกเวลาน้ำหนึ่งน้ำมันเข้าไปมันก็สิเป็นคือของพี่ลูกกอล์ฟมันก็สิพัง
แต่
แม่นเอาค่าที่สมแล้วดีแล้ว แต่ว่าอันนั้นอันแต่ว่าอันนั้นจะเอาลงไปบ้านพักอะ
นี่แหละขาส้ม อันนี้คือของไอ้วัดเลย
ฮะ
ของไอ้วัดอันเก่าเตนี่
แม่น
เนาะมันแข็งแรง
แต่ว่า จะเอาลงไปบ้านพักแต่ว่าปิดวงจะเอามากางคือเก่า
จ้ะ
คือนั่นน่ะ
เออวัฒกาลตอนปิดวงตอนแรกอะ ตอนนอนอยู่กำลังตื่นมาคือยังได้ยินเสียงฟ้าร้องแหมเฮ้ยฝนมันตกเลยได้อยู่นี่มีบ่มันหล่นแล้วของเขา
เขาตาหาแต่อยู่ว่าเอาบ่ปลั๊กไฟเขาอยากจะบอกนั่นก็เลยบ่ได้ซื้อมันมีหลาย มันมีสายยาวกับสายสั้นแต่ว่าเอาสายสั้นดีกว่า
แต่ อืม
เอาแค่มาไว้เสียบตรงปลั๊กไฟปลั๊กไฟ
เดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะไปเดินห้างอยู่พี่จะไปซื้อมาปลั๊กไฟแล้วก็อะไรต่าง ๆ นะครับ
มีร่างฉากแรกเด้อ
ฮะ
มีร่างฉากแรก
จะแรกบ่อ้ายได้ขึ้นบ่ล่ะ
เอาไว้ยาเด้อยาจะตาบอกเบิดหลาย
ได้
นั่นแหละ
ได้ได้เวลากันไกล
เป็ดเปื่อยแล้วไหน
มันมันอยู่ไกลเจ้าหัวนี่
กันไกลบอกมีคนในกระเป๋าว่า มีเข็มกับได้มีทุกอย่างเลย
พี่หญิงบ้านอยู่จังหวัดใดวะครับ
อุบลค่ะเดี๋ยววันที่สิบสองไปเล่นบ้านหญิงแล้ว ไปกินปลาเด้อ
ครับ
สิไปสาปลาค่ะ
แต่
ไปกินปลา
มื้อใดก่อนครับ
สิบสองพฤษภา
มื้อใดก่อน
สิบสองพฤษภา
อ๋อ โอเค
ไปกินปลาจะเผาปลาช่อนรอ
เดี๋ยวสิไปเดี๋ยวสิชวนอ้ายไป เครียดให้ไอ้วัดไอ้วัดบ่แชร์เพลงให้
ไอ้ว่าไปไหน
นี่ พี่น่าฝากแชร์เพลงให้เด้อหอบฝันมาหลังฮ้าน
อืม
ฟังเดี๋ยวฟังไป
ฟังแล้วว่าว่าจะเอาแบบว่าเอาลง
เหรอ
TikTok อยู่
เอาวิดีโอเหรออุ้ยเอาลงให้หน่อยด้วยนะ
ใช่ เฮ็ดแล้วบันนี้รับ
เดี๋ยว
อีเดียมวนบอกเขาอีเดีย
ขอบคุณครับแล้ว
ติดตามนะตลอด
เฮ้ยขอบคุณครับ
เมื่อกี้ตื้นเราบอก
เครียดในไอ้วัดไอ้วัดบ่แชร์เพลงให้ผมเลย เครียดแล้ว โอเคพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเด้อพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ฮะ
สวัสดีน้องหยือ
อ้าวบ่ได้ใส่สวัสดีครับ
น้องหยือนะคะปล่อยเพลงกับบ่บอกคน
พี่น้องนั่นฝาก นั่นฝากในเด้อนั่นฝากในเด้อครับ
เออฝากน้องน้ำนะคะพี่น้อง
หอบฝันมาหลังฮ้านเวอร์ชันณัฐสุรศักดิ์นะครับฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
หอฟัง มาหลังฮานนะคะ cover ค่ะพี่น้องนะคะ
ที่ช่องณัฐสุรศักดิ์ OFFiCIAL ครับทุกคน
น่าจะถือปิดกันได้ดี
เมียนเวลา
ปล่อยเพลงกับบ้าน
เงียบกรุบเลย <laughs> ฝากพี่น้องไงเด้อ
พี่โตน้องกูเด้
ขอบคุณครับ
ค่ะพี่น้องนะคะ ฝากไว้นำนะคะพี่น้องนะคะ
ครับพบกันคลิปต่อไปเลยพี่น้องเด้อ
ค่ะพี่น้องพื้นที่.